นี่คือลูกมะพร้าว แล้ววันนี้เราจะปลูกต้นไม้ เราจะให้นายท่านลำยองช่วยจัดการฉีกมะพร้าวเพื่อเอาไปปลูกต้นไม้ เฮ้ยอะไร ลูกมะพร้าวทำอะไร ปลูกต้นไม้เหรอไม่แกะหรอกเบื่อ เอาไปแกะ อยากให้แกะนักใช่ไหมนี่ฆ่าไปทิ้งฆ่าไปทิ้งมันเลย มันชอบใช้ให้แกะนัก ใช้ให้แกะมะพร้าวตั้งแต่เด็กจนโตใช้มาแล้วเอาไปทิ้ง เฮ้ย เอาไปไหนแล้วบอกให้แกะไม่ได้เอาไปคาบเล่น ไม่รู้ว่าจะทิ้ง นี่ไงทิ้งเลย มาเอาไปแกะเร็วๆแกะใช่ไหมนี่ แกะใช่ไหมแกะใช่ไหมอยากอยากให้แกะเอาไปทิ้ง อยากได้กาบมะพร้าวแกะเอง ใช้นั่นแหละใช้แต่เด็กจนโตแกะเองเลย เฮ้ย ไม่แกะไม่ต้องกินข้าวนะ เอาไปเลย เฮ้ย ไม่แกะไม่ต้องกินข้าวอะไรวะของหวานมันต้องกิน เฮ้ย เอามานี่เดี๋ยวจัดการให้สักที่ไหนเล่า ทิ้ง เอาไปกำจัดลูกมะพร้าวในบ้านเรากำจัดให้หมด กำจัดเอาไปวางนี่แหละ ไม่แกะหรอก ไม่แกะมีอะไรไหมเฮ้ย จะแกะหรือไม่แกะ ไม่แกะ แกะไหม ไม่แกะ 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 เฮ้ย อยากได้แกะเอง เบื่อ เราเห็นนายท่านลำยองเดินมาทางโซนนี้ซึ่งเป็นเล้าไก่ แล้วนี่คือเป้าหมายของเรานายท่านลำยอง มันนั่งอยู่ใต้เล้าไก่ มันต้องคิดอกุศลอะไรอยู่แน่ๆนายท่านนายท่านลำยอง มีอะไร มีอะไรไหม มีอะไร คิดอกุศลอะไรอยู่ฮะ นั่งใต้เล้าไก่ เฮ้ยเปล่า ไม่ได้คิดอกุศลอะไรเลย ก็มานั่งเล่นเนี่ยนั่งดูปงดูปลาในบ่อเนี่ยคิดอกุศลอะไร ไก่ก็ยังอยู่เหมือนเดิม ไก่ยังอยู่เหมือนเดิมไม่เชื่อไปดูดิ ไปดูในกรง อืม ไก่ยังอยู่เหมือนเดิมจริงๆนะคะ จังก็ยังอยู่แต่เสียเมื่อสักครู่นั่นไง พอดูมันตรงนี้มันก็ไปไล่ฝั่งโน้น ไอ้ไก่จ้า ไก่จ้ารอพี่ด้วย นั่นไง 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 ลำยอง ไอ้อะไร เปล่าเลย เดินมานั่งเล่นเดินมาพักผ่อนเนี่ยไม่ทำอะไรเลย เดินปกติไก่มันตื่นเอง ไม่ได้ไล่ทั้งนั้น เห็นไหมลำยองแค่พักผ่อน เรามาดูภารกิจตอนที่กลับจากโรงเรียนกันนะคะ ว่าต้องทำอะไรบ้างในฟาร์มเล็กๆของเรานะคะ แล้วนี่ก็คือภารกิจ วันนี้นะคะ ภารกิจวันนี้ก็คือ จะต้องเอาไอ้เป็ดนรกพวกเนี้ยเข้ากรงให้หมดก่อนที่จะมืด เพราะว่าถ้าเกิดไม่เอามันเข้ากรงแล้วก็ งูจะมากินมัน มาแล้ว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 เข้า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  เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วสี่ตัวนะคะ ลำยองลบ ลำยองไปไล่เป็ดข้างนู้นมา ลำยองเธอไปยืนข้างนู้น นี่ลำยอง ขนมเข้าสิลูกขนมขนม ขนมเลยโกงขนม แล้วก็เข้ามาในกรงแล้ว ขนมมาแล้ว ขนมมาแล้วขนม ขนมมาแล้วขนม ขนมขา มาดิมาดิ มาแล้วมาขนมมาแล้ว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 ขนมมา ขนมมาแล้วกลัวอะไรวะไอ้น้อง ขนมขา ขนม ขนมนางจะขี้กลัวแบบนี้ตลอดแล้วก็จะเป็นคนเดียวที่เวลาเข้ากรงจะมีปัญหา วิ่งวิ่งวิ่ง ก็วันนี้ถ้าเขาอยากจะนอนด้วยกันห้าตัวก็เรื่องของเขาเราก็จะให้ เขานอนด้วยกัน แล้วเรามาดูกรงฝั่งนี้ กรงฝั่งนี้จะเก็บไข่ได้ ตั้ง หนึ่งฟองแล้วทุกคน แล้วนี่ก็คือผู้ช่วยในการไล่เป็ดแต่ละวันฮัลโหล เฮ้ยนี่ลำยองเองจำลำยองได้ไหมลำยองไม่ได้ออกกล้องหลายอาทิตย์แล้วแม่ไม่ถ่ายเลยแม่เอาแต่ไปเดินป่าไม่ถ่ายลำยองเลย อ่ะราตรีสวัสดิ์นะเป็ดน้อย หลังจากที่เราเก็บเป็ดเสร็จแล้วนะคะเราก็ต้องมาเก็บไก่ต่อ แล้วนี่ก็คือผู้ช่วยนะคะ เรื่องไล่ต้อนเป็ดไก่เนี่ยคือเป็นงานถนัดของนางลำยองนะคะ มันมาละมันมาละมันมาแล้ว อืม ประตูก็จะเปิดยาก เธอรอฉันอยู่ตรงนี้นะ คุณหนูลำยอง
เออรู้นะแต่อย่าเพ้อนะเพ้อจะเข้าจะเข้าเล้าให้ดู
มาดูกันสิว่าสาวๆ โอ้โอเคนะคะถ้าเป็นไก่อ่ะมันจะน่ารักมากนี่นะคะห้องนี้คือห้องนอนของมัน โอเคตอนนี้สาวๆขึ้นที่นอนกันหมดแล้วแล้วนี่ก็คือ โอ้โห ให้ตายบ้านอยู่กันสามคนนะคะ ทั้งฟาร์มได้แค่สองฟองค่ะเป็ดหนึ่งไก่หนึ่งค่ะ ไปค่ะ ทำอาหารกินกันค่ะ สองฟองกับสามคน ออกจากไปหาลำยองไหม พี่รู้แล้วเธอมาหาของเล่นในอาณาเขตของพี่เธอจะเอาอะไร เธอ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 กำลังหาของเล่น ไปละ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  คุบไปดูละ ออกจ๋า
อ้าวเยี่ยวสัง
กอกจ๋าเธอปวดฉี่ไปเธอไม่บอกฉัน เธอปวดท้องฉี่ตั้งแต่เมื่อไหร่โดที่เดินนี่คือไม่ได้หาของเล่นกอกปวดฉี่ค่ะแม่ขา กอกจ๋า กอกปวดท้องฉี่ มานี่ลูกมานี่มาเร็ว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  มานี่ มานี่มานี่เร็ว
เดี๋ยววิ่ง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